อ๋อ นี่มันเกมของทาสแมวนี่นา โอ้ยน่ารัก นี่คือ demo เกม Wild Woods ค่ะ ถ้าคุณเพิ่งเคยได้ยินเสียงนี้ KhunFarm เองเป็นรีวิวเวอร์และ content creator ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กด subscribe ให้กัน เรื่องมันมีอยู่ว่ายายแพะเฒ่าเนี่ยต้องการบอดี้การ์ดมาคอยคุ้มกันระหว่างการขับเกวียนไปในป่า แต่ว่าหาไม่ได้ไม่รู้ว่าไม่ยอมจ่ายตังค์เขาหรือไง
ไม่
ก็เลยไม่มีคนมาสมัครงานค่ะยัง
แต่
fierce มั่นหน้า อยากจะไปให้ได้ก็เลยต้องมาใช้แรงงานแมวเหมียวอย่างเราค่ะ
ก็ โอเค
จับดาบแล้วออกบูเลย เห็นป่าตอนกลางวันสงบสงบร่มรื่นแบบนี้ชะล่าใจไม่ได้นะ
เราจะ
ฟาร์มบอกไปเลย รีบสะสมไม้และดอกไม้ฮิวไว้ให้เต็มเกวียน เพราะเราไม่รู้เลยว่าตอนมืดเนี่ยเราจะต้องรับมือกับอะไรบ้าง มีทั้งไอ้โจรกระต่ายแล้วก็หมี badger ยักษ์ที่คอยก่อกวนการเดินทางของเราค่ะ
อา
อย่าตีนอน แกไม่สงสารนอนเหรอ ตีลงได้ยังไงก่อนอ้อลืมบอกไปเกมนี้ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่นะ dev เขาเพิ่งปล่อย
ค่ะ นะ
demo มาให้ลองเล่นกัน ฟาร์มคิดว่าตอนที่วางขายจริงๆ อาจจะมีคอนเทนต์มากกว่านี้ให้ติดตามอีกค่ะ